สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดครับผม นี่ครับพี่น้องเป็นหนองที่เขาใส่เบ็ดดีๆเนี่ยครับ ส้นน้ำพุครับพี่น้อง ก็มื้อนี้น้ำสิขึ้นสูงแล้วครับ หลังจากฝนตกไป นี่ครับ น้ำก็เริ่มมีน้ำขึ้นมาแล้ว นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆสีครึมๆเนี่ยครับมื้อนี้ฟ้ายังครึมอยู่ ฝนอาจสิตกลิ้นกันเลยเมื่อคืนฝนก็สิตกคือครับผมนอนหลับ บ่ฮู้เมื่อ <laughs> เพราะว่าน้ำมันคือจังขุ่นๆคือจังน้ำหลายกว่าเก่า พี่น้องไปลุ้นเบ็ดกันครับบัดนี้ ครับผม อยากใส่นี่ ห้อยคนเลาะไหลเลยครับกลางคืนนี่เพราะว่าน้ำขึ้นก็เจ้าหาไต่ปงไต่ปลา เบ็ดเท่าหลังนี่เงียบครับผม นี่ครับน้ำขึ้นมาหลายเติบอยู่ครับ บ่ฮู้ว่าปลาสิกินเบ็ดดีป่ะครับเพราะว่า มันฝนตกขนาดนี้เนี่ยคนเลาะดีๆครับพี่น้อง <laughs> ว่า เลาะหาไต่หันไต่นี่ไต่ปูไต่ปลาครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับอ่ะ ลุ้นไปเรื่อยๆครับ เบ็ดขวางครับพี่น้อง ขวางยัง น้องนี่ตะเกาเป็นน้องปลาไหล <laughs> กิน โอ้นะครับ แอนอีหลีพี่น้อง เอามาอีกครับผมปลาไหลอีกแล้ว <laughs> น้องปลาไหลตัวนี้ ให้กินดีแห้งโอ้ย มีคุณหลอบครับเก็บครับ ครับพี่น้องบรรยากาศ ดีแห้งครับผมอากาศแบบดีแห้ง เอ้ย บ่มีปลากินนะพี่น้อง บ่ดิ้นบ่หยัง โอ้นี่ครับพี่น้องปลาเข็ง ตายครับพี่น้องปิ้งเท่านั้นแหล้ว <laughs> เสียงปลาเข็งปลาหยังดิ้นดีๆครับปลาเข็งปลากระเดือดแดดแดด โอ้ย คือบนลากเบ็ดดุบดุบดุบโอ้พี่น้อง นี่ ปลาเข็งอีกแล้วครับ เข็ง กินดี คันมีคนเลาะคนไต่คืนปลาบ่ค่อยกินเบ็ดปานใดครับตื่นคือ <laughs> ตื่น อ่ะหลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง หลังนี้เป็นจังได จึงดึงเข้าไปปลา ดึงอยู่ครับ ดึงแต่ว่าบ่อยู่ ครับพี่น้อง โอ้ เนี่ยหลอนนี่แค่ปลาคือบ่กิน พี่น้อง หลังนี้เบ็ดป้อมผมพุ่น อยู่ข้างลุ่มพุ่นครับ ถืกดึงลงไป ปลาไหลคือเบิ่งกันครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง ดึงลงข้างลุ่มพุ่นนี่ น่ะ ปลาไหลอีหลีครับเนาะ ปลาไหลน้องนี่โตไข่อยู่พี่น้อง เริ่มใหญ่อยู่ ครับผม เก็บ ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบ็ดเบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง ยามเบ็ดฟ้าครึมๆ ฝนสิรินมาอีกบ่นี่ หลังนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง หลังนี้ เบ็ดตีงครับพี่น้อง เบ็ดตีง แต่ว่าคือจังตีงค่อยโพด เบิ่งกันครับ เบ็ดตีงค่อยๆ เหมือนกัน นี่ตีงอยู่หม่องนี่ ปลาหยังพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ปลาเข็งครับพี่น้อง นี่ เก็บครับผม ปลาหยังก็เก็บครับมื้อนี้ ครับผม ตัวใหญ่มันอยู่ในป่าผือข้างในครับ มันพุ่น ทางพุ่น ข้างในมันเข้าไปบ่ได้ครับ มันหกแล้วมันลมเลิก มันออกมา มีแต่ตัวน้อยครับ กินเบ็ดเฮา หลังนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้อง เอ้า ลุ้นไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ย พี่น้อง ถืกแนว บ่อยากให้ถืกอีกแล้วครับ นี่ เต่าน้อยครับ นะ เดี๋ยวปล่อยครับพี่น้อง หลังนี้เบ็ดดึงอีกแล้วครับ ดึงอีกแล้ว ดึง อ่านครับพี่น้อง ไหลอีกแล้ว นี่ ไหล เอาดีแฮงครับ เก็บครับ หลังนี้ นี่เอาดึงเบ็ดครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม ปลากาครับ โอ้ มันมีแต่ปลาแบบนี้เว้ยพี่น้อง พี่น้อง ปลาดุกปลาข่อไปไสเบิดวะ <laughs> บ่มีเลย หนีขึ้นเทิงเบิดแล้วบ่ครับนี่ หลังนี้ป้อม ป้อมเขาจมลงอยู่จักหน่อยเลยครับพี่น้อง เบิ่งกันครับปลาหยัง ใส่เลย บ่อยู่ครับ ปลาไหลนะครับ ดึงลงไปจังซี่ พี่น้อง เบิ่งหลังนี่ ปลาไหลไหม ตัวน้อยแฮง <laughs> นี่ครับผม เอ้า กินแล้วก็เก็บเติมกันครับ ปลาด้วยครับ นี่ เข็งอีกแล้วครับพี่น้อง เข็งหลายอยู่ <laughs> แต่ปลาเข็งกับปลาไหลครับมื้อนี้ ปลาสวบนี่กอเผิงครับ บุบบับบุบบับบุบบับอยู่ นี่ผมบ่ถืกครับ เงียบกิ๊บ <laughs> ปวบบัวอยู่ในกอผือ ปลากินบ่ดีครับพี่น้อง ปลามันบืนขึ้นไปนำไฮ่นาแล้วบ่ครับ ทางเทิงพุ้น <coughs> มันก็เลยมีแต่ปลาเข็งหน่อย <coughs> ปลาดุกปลาข่อบืนขึ้นไปละคือ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ พี่น้องหลังนี้ พุ้นนะ อยู่ลุ่มนี่ครับ ป้อม ป้อมอยู่ลุ่มทีเดียว พุ้นนะ <laughs> ลองเบิ่ง ปลาไหล ปลาไหลอีกแล้ว ดึงลงจนจม ตัวน้อยนึงก็ได้ หลังนี้ก็เบ็ดดึงอีกแล้วครับ สิมีแต่ปลาไหลกับปลาเข็งนี่บ่พี่น้อง บ่มีปลาอื่นบ่ ปลา เออ นี่ครับผม ปลาไหลอีกแล้ว เออ หลังนี้ปลาดึงครับพี่น้อง ปลายังดึง โอ้ นี่ครับ ปลากาครับ กา นะครับ อันนี้ใส่นำไฮ่นาครับผม นำไฮ่นา นี่ไฮ่นาติดหนองนี่ครับพี่น้อง ไฮ่นาติดหนอง นี่ครับ <coughs> เป็นจังใด เป็นไฮ่นาเขา แต่ว่าน้ำมันขึ้นมาฮอดแล้วครับ บ่มี ไฮ่นาก็ได้ปลากาตัวหนึ่งแหละครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ปลาดิ้นครับ มันดิ้นค่อยแท้ โอ้ย เบิ่งกันครับ ปลาหยัง ดิ้นค่อยๆ จังซี่ ปลาหยังพี่น้อง ดิ้นปอกแลกปอกแลกอยู่หั่น <coughs> โอ้ ปลาเข็งครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ นี่ครับ เข็งแม่ ถือว่าแม่ใหญ่อยู่พี่น้อง อ่ะครับ <coughs> เก็บ หลังนี้ก็ปลาดึงครับ ปลาดึง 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 นี่ครับผม ปลาเข็งอีกแล้ว โอ้ย มีแต่ปลาเข็งกับปลาไหลครับมัน ปลาเข็งปลากา อะไร ดุกคอบ่มีเลย ไปครับพี่น้อง โอ้ <laughs> จมอีกแล้วครับ มึงปลาหยังอีกบัดนี้ ครับพี่น้อง เบ็ดมาอยู่พี้เด้บัดทีนี้ หัวหญ้ามาดึงอยู่พี้ โอ้ พันหัวหญ้าอยู่พี้ เสร็จแล้ว นี่ ปลาไหลอีกแล้วครับ เอา เก็บครับผม ไปครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้ว บัดที่นี่ <laughs> โอ้ย เนี่ยที่ได้แต่ปลาไหลปลาเข็งเนี่ยครับพี่น้อง ได้แต่ปลาไหลปลาเข็งนะ หลังนั้นป้อมคือยังจมๆ นะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เบิ่งกันครับผม บ่มีครับผม เบิดแล้วครับเบ็ด ไปเบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้ นี่ครับผมผลงานมื้อนี้ ก็บ่น้อยดอกครับพี่น้องเบิ่งครับ หลายตัวอยู่ มีแต่ปลาเข็งกับปลาไหล ครับผม มีแต่ปลาเข็งกับปลาไหลครับมื้อนี้ <laughs> ครับผมผลงานก็ถือว่าได้หลายโตอยู่ครับ ปลาเข็งปลาไหลมื้อนี้ ปลาดุกปลาค่อก็บ่มีครับผม ก็แล้วแต่มื้อครับผม มื้อนี้หมานปลาเข็งกับปลาไหลครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านๆ เลยครับพี่น้อง หาอยู่แบบพอได้อยู่ได้กินตามแบบวิถีชาวบ้านเฮาครับพี่น้อง ก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปครับผม คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม เดี๋ยวหากินแบบบ้านๆ ก็สิมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ